ค่ะวันนี้นะคะมาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้องแอดมินร้าน Krabi Andaman Pearl นะคะ วันนี้นะคะน้องแอดมินก็ขอมาอวดโฉมความสวยไข่มุกนะคะ ประดับพลอยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะพี่พี่ขาน้องมีเจ้าของแล้วนะคะพี่พี่ขาเดี๋ยวน้องแอดมินจะขอมาอวดความสวยก่อนแพ็คส่งให้ลูกค้านะคะพี่พี่ขา คู่นี้เลยค่ะพี่พี่ขาน้องจะเป็นสร้อยอ่าต่างหูไข่มุกตาเฮติแบบนี้นะคะ ประดับพลอย smoky แล้วก็ white topaz แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยดูดีนะคะ แล้วก็ตัวเรือนของน้องจะเป็นตัวเรือนหางหนูนะคะ พี่พี่ค่ะ ในเนื่องโอกาสต่อไป ถ้าพี่ๆอยากเปลี่ยนไข่มุกนะคะ สามารถถอดไข่มุกเม็ดนี้ออกได้เลย แล้วก็ใส่ไข่มุกเม็ดอื่นได้นะคะ พี่ๆค่ะบอกเลยว่าสวยคุ้มราคานะคะ คู่นี้แล้วก็ที่สำคัญนะคะ น้องประดับพลอยได้สวยดูดีใส่ที่หูก็ดูดีค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็เม็ดไข่มุกของน้องนะคะ พี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆมีสร้อยนะคะ ก็สามารถนำมาเป็นจี้ได้ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ น้องแอดมินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ